ผลงานนวัตกรรมเรื่อง ประสิทธิผลของยาหอมนวโกฐต่อภาวะความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่า จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ภาวะนี้พบบ่อยในผู้สูงอายุ และส่งผลต่อคุณภาพชีวิต เนื่องจากภาวะดังกล่าวทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ลดลง เกิดอาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติ ผู้ป่วยบางรายอาจหกล้มบาดเจ็บ จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรืออาจเสียชีวิตได้ ยาที่ใช้รักษามีราคาสูงและมีผลข้างเคียง ปัจจุบันความนิยมการใช้ยาสมุนไพรในตลาดโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังพบปัญหาและอุปสรรค ตั้งแต่ขาดการควบคุมคุณภาพในวัตถุดิบจนถึงการผลิต ทำให้สรรพคุณของยาในรอบการผลิตไม่สม่ำเสมอ ขาดการอ้างอิงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ถึงประสิทธิผลและความปลอดภัย จากการขาดข้อมูลเชิงประจักษ์ ส่งผลต่อนโยบายของภาครัฐ และทัศนคติต่อบุคลากรการแพทย์ ในการส่งเสริมการใช้ยาสมุนไพรมาใช้รักษาคนไข้จริง นวัตกรรมนี้เป็นครั้งแรกที่นำความรู้ทางภูมิปัญญาของคนโบราณ ที่ใช้ยาหอมบรรเทาอาการหน้ามืดวิงเวียน มาพัฒนาเป็นยารักษาภาวะความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่า บนหลักการมีการควบคุมคุณภาพ มีประสิทธิผลและความปลอดภัย ทำให้ได้กระบวนการที่เหมาะสมในการตรวจสอบเอกลักษณ์ทางเคมีของตัวยา และสมุนไพรที่เป็นองค์ประกอบทั้ง ห้าสิบสี่ ชนิด ที่มีราคาถูก รวดเร็ว ง่ายในการเตรียมตัวอย่าง มีความจำเพาะ ส่งผลต่อความสม่ำเสมอของสรรพคุณในแต่ละรอบการผลิต เหมาะสมกับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็ก มีการพัฒนาอุปกรณ์เตียงปรับระดับ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของยาหอมในการป้องกันภาวะดังกล่าวในสัตว์ทดลอง ผู้วิจัยใช้วัสดุที่หาได้ง่าย มีต้นทุนต่ำ มาทำเป็นเตียงที่มีน้ำหนักเบา เพื่อจำลองการเกิดภาวะดังกล่าวในสัตว์ทดลอง ทำให้ได้ข้อมูลเชิงประจักษ์ทางวิทยาศาสตร์ถึงประสิทธิผล กลไกการออกฤทธิ์ ขนาดของยาที่เหมาะสมในสัตว์ทดลอง และต่อยอดการศึกษาเบื้องต้นทางคลินิกในผู้ป่วย พบว่ายาหอมนวโกฐสามารถลดการเกิดภาวะดังกล่าว จากการเพิ่มความดันโลหิต เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มปริมาณสารนอร์เอพิเนฟรินและการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ รวมทั้งไม่พบอาการข้างเคียงหลังจากได้รับยา จึงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในผู้ป่วยได้ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี และช่วยภาครัฐประหยัดการนำเข้ายาสังเคราะห์ได้ถึง สามหมื่น ล้านบาทต่อปี ทำให้กลุ่มผู้ป่วยได้รับยาที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัย มีราคาถูก มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น สนับสนุนภาคการเกษตรในการส่งเสริมการปลูกสมุนไพรที่เป็นตัวยา ภาคอุตสาหกรรมมีการผลิตยาสมุนไพรที่มีคุณภาพ เพิ่มมูลค่าการขายและการส่งออก ข้อมูลที่ได้นำไปสู่การกำหนดนโยบายระดับประเทศ นวัตกรรมนี้จึงเป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน